ทุกๆค่ำคืน บรรดาเด็กน้อยที่มีความฝัน ก็มักจะฝันว่า ตัวเองได้เป็นดวงดาว ที่ระยิบพราวโดดเด่นอยู่บนฟากฟ้า ร่วมกับดวงดาวอีกนับร้อย นับพันดวง แต่ว่า จะมีดาวสักกี่ดวง ที่จะยังคง ได้ทอแสงหยอกเย้ากับผู้ชม ในคืนต่อไปได้ ไม่ว่าคำตอบจะออกมาเป็นอย่างไร ดาวทุกดวงในคืนนี้ ก็พร้อมครับ ที่จะส่งมอบความสุข เป็นของขวัญชิ้นพิเศษ เพื่อตอบแทนความรัก ที่ท่านผู้ชมทุกท่าน มีต่อพวกเขา
บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทาง อุปสรรคขวางน้ำมากมายเหลือเกิน
แต่จุดหมายปลายทางของใจ
จุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป
ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจ ยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ โอ้โห
อาจจะล้มจะมีน้ำตา ก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเองฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดิน สักวั จะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะทำให้ได้
เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ
ให้ดัง จะไปค่อยคว้าเอามาด้วยใจฝัน
จะไปถึงปลายทางในวันนั้น
จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
ไปเป็นดาว
ให้ทุกสายตาจ้องมอง
ไปค่อยคว้า
ให้คนชื่นชมตัวฉัน ไปถึงปลายทาง
จะเป็นของเรา
จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
ไม่เคยยิ่งใหญ่เกินใจ ของคนอย่างฉันใจฝัน ของฉันไปจริงให้ได้ ไม่เคยถอย บอกตัวเอง บอกกับใจ ว่าสักวัน จะต้องเป็นวันของฉัน
นี่คือ 16 ว่าที่นักล่าฝันจาก True Academy Fantasia ท่านผู้ชมครับ ทุกๆโชว์ในสัปดาห์นี้ ก็เปรียบเสมือนกล่องของขวัญทั้ง 16 ใบ ที่แทนคำขอบคุณจากนักล่าฝันทั้ง 16 คน ที่มีต่อท่านผู้ชมที่ให้ความรักกับพวกเขาจากทั่วประเทศนะครับครับทั้ง 16 คนก็จะเตรียมตัว ไปเพื่อ กล่องของขวัญกล่องอีกกล่องหนึ่งนะครับแต่ว่า ในช่วงนี้ ท่านผู้ชมครับ เส้นทางไปสู่ดวงดาวนั้นย่อมมีอุปสรรคเสมอ ดังนั้น คำแนะนำต่างๆ จากท่านผู้ที่มากด้วยประสบการณ์ จึงเป็นสิ่งที่มีคุณค่าสำหรับดวงดาวทั้ง 16 ดวงนะครับ True AF8 ขอต้อนรับ commentator ทั้ง 3 ท่านในวันนี้นะครับคุณไก่สุธีแสงเสรีชนครับ คุณอมิตาทาทายังครับ และขอต้อนรับคุณปังประกาศิษย์โบสุวรรณครับ รวมไปถึง trainer ในทุกๆสาขานะครับ เริ่มจาก Voice Trainer นำโดยคุณดี้นิติพงษ์หอนาค และครูปุ้ม ครูเต๋า ครูแอน ครูแนน ครูก้องครับ ทีม Acting Trainer นำโดยครูเล็กภัทรบดีมีชูทนและครูเมย์ครับ ทีม Dance Trainer นำโดยครูนิว ครูตุ้ย ครูเคียง ครูเตยครับ และครูพิเศษของเราครูรักศรัทธาศรัทธาทิพย์ครับ สวัสดีครูใหญ่ครับ ครูเอ คุณนรินทร์ ณ วังช้างครับ สำหรับดนตรีเพราะๆโดย Executive Music Director คุณโอมชาตรีคงสุวรรณและ Mr. Music ครับ ถ้าทุกท่านอยากให้ดวงดาวที่ท่านชื่นชม ยังคงสามารถที่จะส่องแสงสว่างเจิดจ้าบนท้องฟ้า อย่าลืมโหวตให้กับพวกเขานะครับ โหวตได้ตั้งแต่ตอนนี้ตามช่องทางการโหวตดังต่อไปนี้ครับ